Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
เรื่องย่อภูตรัตติกาล เรื่องราวของเจ้าหลวงคำเมือง และสหายรัก ขุนงาย ที่ผ่านมาเห็น เจ้านางจันผา พร้อมพี่เลี้ยง สีออน ถูกพวกโจรป่าดักปล้นพอดี จึงเข้าช่วยเจ้านางไว้ได้ทัน จนก่อเกิดเป็นเรื่องราวโศกนาฏกรรมแห่งความรักเมื่อเจ้าหลวงคำเมือง และขุนงายตกหลุมรักเจ้านางจันผา แต่เจ้านางจันผามีใจให้เจ้าหลวงคำเมือง ในขณะที่สีออนหลงรักขุนงาย และหาทางใกล้ชิดขุนงายโดยทำตัวเป็นแม่สื่อ สร้างเรื่องขึ้นจนทำให้ขุนงายเข้าใจผิดว่าเจ้านางจันผามีใจให้ขุนงาย ต่อมาเจ้าหลวงคำเมืองเสกสมรสกับเจ้านางจันผา เจ้านางจึงถูกสถาปนาขึ้นเป็น แม่เจ้าเจ็ดผา แห่งคุ้มเชียงคำ เจ้าหลวงคำเมืองรักแม่เจ้าจันผามากจนหลงลืมสนมที่เคยมีมาแต่ก่อน เป็นเหตุให้ ม่านฟ้า สนมเอกของเจ้าหลวง ที่เป็นนางรำมาก่อน และมักใหญ่ใฝ่สูง แต่เคยมีสัมพันธ์กับคุณงายมาก่อน เลยเสียใจที่ไม่ได้รับความรักความเสน่หาจากเจ้าหลวงเช่นเดิม จึงทำยาเสน่ห์ใส่เจ้าหลวงคำเมืองให้กลับมารักตน เจ้าหลวงหันกลับไปหลงม่านฟ้า ไม่ออกว่าราชการ และทอดทิ้งแม่เจ้าจันผา สร้างความขุ่นเคืองให้กับคุณงายที่เจ้าหลวงผิดคำสัญญา เมื่อเห็นนางอันเป็นที่รักถูกทอดทิ้ง จึงคิดก่อกบฏ ซองสุ่มผู้คนม่านฟ้าถูกจับได้ว่าทำยาเสน่ห์ใส่เจ้าหลวง แม่เจ้าจันผาจึงขอให้ หมอเมืองคำแปง ที่เป็นพ่อสีออน ช่วยทำพิธีผ่าจ้านระหว่างเจ้าหลวงกับม่านฟ้า เจ้าหลวงจึงกลับมาเป็นคนเดิม ม่านฟ้าถูกสีออนจับกรอกยาพิษจนตาย โดยเข้าใจว่าเป็นฝีมือของแม่เจ้าจันผาส่งสีออนมากรอกยาพิษตน ทำให้มีจิตผูกพยาบาทอาฆาตแค้นต่อแม่เจ้าจันผาเป็นอย่างมาก ขุนงายก่อกบฏ เจ้าหลวงคำเมืองออกไปปราบกบฏแล้วต่อสู้กับขุนงาย สุดท้ายเจ้าหลวงคำเมืองเอาชนะขุนงาย และจับตัวขุนงายกลับมาลงโทษ ขังขุนงายไว้ในคุกใต้คุ้มเชียงคำ ด้วยเห็นแก่ความเป็นสหายกันมาก่อน เมื่อขุนงายเอ่ยขอดื่มเหล้าสาโทฝีมือการหมักของแม่เจ้าจันผาเป็นครั้งสุดท้าย เจ้าหลวงคำเมืองอนุญาต แต่ไม่รู้ว่าขุนงายออกอุบายร้ายก่อนตาย ขุนงายให้สีออนไปเอายาสั่งที่เก็บไว้มาให้ ขณะที่ดื่มเหล้าสาโทด้วยกันเป็นครั้งสุดท้าย ขุนงายได้ใช้ยาสั่งทำให้เจ้าหลวงคำเมืองดื่มสาโทแล้วตาย ก่อนตายขุนงายได้สาปแช่งเอาไว้ว่า หากเจ้าหลวงรอดตายในวันนี้ ก็ขอให้เจ้าหลวงคำเมือง และหน่อเนื้อทั้งหลายที่สืบเชื้อสายจากเจ้าหลวงคำเมืองจงมีชีวิตเหมือนตายทั้งเป็นไปชั่วกัปชั่วกัลป์แม่เจ้าจันผาเสียใจมากที่เจ้าหลวงต้องตายเพราะยาสั่งของคนชั่ว จึงให้สีออนไปเชิญหมอเมืองคำแปงมาช่วยทำให้เจ้าหลวงฟื้น หมอเมืองคำแปงไม่มั่นใจว่าหลังฟื้นขึ้นมาเจ้าหลวงจะเหมือนเดิม หรือเปล่า ท่านจึงปฏิเสธที่จะปลุกชีพเจ้าหลวงคำเมือง แม่เจ้าจันผาร่ำไห้แล้วยืนยันว่าอย่างไรก็ขอให้เจ้าหลวงฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง ขอให้เห็นแก่นางสักครั้ง หมอเมืองคำแปงจึงใจอ่อน เมื่อเจ้าหลวงฟื้นขึ้นมา กลับไม่ใช่เจ้าหลวงคนเดิม ยามรัตติกาลมาเยือน พระจันทร์โผล่ขึ้นประดับเหนือท้องฟ้า ร่างกายของเจ้าหลวงคำเมืองจะมีเขี้ยวงอกออกมาในคืนวันเพ็ญ และต้องกินเลือดสด เจ้าหลวงกลายเป็นผีดิบออกอาละวาด และส่งต่อทายาทจนมาถึง เจ้าพีนจากสนการัน เจ้าหลวงคำเมืองกลับชาติมาเกิด เจ้าพีนจากสนการัน อดีตเจ้าหลวงคำเมืองกำลังหลับลึกลงสู่ภวังค์แห่งความฝันเจ้าพีนจากสนการันเห็นตนเองแต่งกายสูงสักเหมือนเจ้าหลวงกำลังเสียบดอกเกตถวาที่มวยผมให้กับสตรีงดงามนางหนึ่ง ซึ่งแต่งกายงดงามและดูสูงสักไม่แพ้กัน บรรยากาศที่รายล้อมอยู่นั้นบ่งบอกได้ว่าทั้งคู่กำลังมีความสุข และรักกันมากเพียงใด แต่ไม่นาน เจ้าหลวงในร่างผีดิบกำลังดูดเลือดทหาร ก็หันมาเจอสตรีที่ตัวเองรักกำลังใช้กริชจ้วงแทงเจ้าผิวจากสนการันสะดุ้งตื่นแล้วพบว่าตนเองฝันไป แต่ความฝันช่างเหมือนจริง เจ้าผิวจากสนการันครุ่นคิดถึงผู้หญิงในฝันที่ฝันเห็นบ่อยๆอย่างสงสัย เธอเป็นใครทำไมเข้ามาอยู่ในความฝัน ภูพิง อดีตเจ้านาง จันผาอดีตนักศึกษาปริญญาโท อักษรศาสตร์ เชี่ยวชาญหลายภาษา ปัจจุบันทำงานแปลหนังสือ และรับจ็อบเป็นไกด์หรือล่ามในบริษัทท่องเที่ยวชั้นนำแห่งหนึ่ง เป็นอาชีพเสริม เมื่อนายโชติ บิดาภูพิง ป่วยต้องใช้ค่ารักษาจำนวนมาก ในขณะที่เงินในบัญชีของภูพิงมีไม่มาก ภูพิงจึงตัดสินใจไปสมัครงานที่คุ้มเชียงคำ และพานักท่องเที่ยวไปเที่ยวที่เชียงราย ภูพิงพานักท่องเที่ยวคู่สามีภรรยาไปดูพิธีบูชาผีมด ผีเมง จู่ๆฟ้าก็มืด ลมกระโชกแรง ผู้ที่กำลังฟ้อนรำคนหนึ่งล้มลง และลุกขึ้นแล้วชี้มาที่ภูพิง จ้องเขม็งบอกว่าให้ไปจากที่นี่ซะ แล้วอย่ากลับมาอีก ระวังอันตราย มีคนจ้องเอาชีวิต ภูพิงตกใจแล้วถอยหลังไปชนกับเจ้าเพียงจากสนการัน เพียงแค่สบตากันนั่นทำให้เธอและเขาหัวใจกระตุกวาบ ภูพิงกำลังจะขอโทษ และขอบคุณที่เขามาช่วยพยุงเธอจึงไม่ล้มลงไป แต่เจ้าผิวจากสนการันเมื่อเห็นภูพิงชัดเจนถึงกับตกตะลึงเพราะใบหน้าเธอช่างเหมือนผู้หญิงในฝัน และด้วยความตกใจเขาจึงปล่อยเธอทันที ทำให้ภูพิงล้มก้นกระแทกพื้นภูพิงลุกขึ้นมามองอย่างขุ่นเคืองจะต่อว่าเสียหน่อย เจ้าผิวจากสนการันก็เดินหนีไปไกลแล้ว เจ้าผิวจากสนการันที่ยืนอยู่ที่มุมหนึ่งแอบมองไม่วางตา และสงสัยว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร ทำไมเหมือนกับผู้หญิงที่อยู่ในความฝันเขามาก เมื่อภูพิงผ่านการสัมภาษณ์จากเจ้าภาสินี น้องสาวเจ้าพีนจากสนการัน จึงได้เข้าไปเป็นครูสอนพิเศษ เจ้าขวัญล่า และเธอต้องตกใจอีกครั้ง เมื่อรู้ว่าพีนจากสนการัน คือพ่อของขวัญล่า และยังต้องเจอกับสบันงา อดีตม่าน ฟ้าลูกสาวของตองนวล ที่รักเจ้าผิวจากสนการัน และหาทางกำจัดภูพิง โดยให้พี่ชาย อินทรอดีต คุณงาย จัดการ แต่เมื่ออินทรเจอภูพิงกลับตกหลุมรักทันที ผาเมือง คอยช่วยเหลือเจ้าผิวจากสนการัน ไม่ให้ถูกจับได้ว่าเป็นผีดิบ ขณะที่พ่อไหโยดเว พ่อของผาเมืองถึงกับตกใจเมื่อได้เห็น ภูพิง ในคุ้มเชียงคำ และเล่าเรื่องราวในอดีตชาติให้กับเจ้าผิวจากสนการันฟังเรื่องราวจะลงเอยอย่างไร เมื่อภูพิง รู้ว่าเจ้าผิวจากสนการันเป็นผีดิบ เขาและเธอจะก้าวพ้นคำสาปไปได้ หรือไม่ ติดตามดันต่อได้ในละคร ภูตรัตติกาล